สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับชาติปัญญาแม่นาคออนไลน์นะครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ ไปมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่ครับที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะบึงกาฬเมื่อพูดถึงจังหวัดบึงกาฬเนี่ยแน่นอนเลยครับเราจะต้องนึกถึงถ้ำนาคานะครับ ถ้ำนาคานี่เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนปรารถนาอยากจะไป รวมทั้งตัวผมก็อยากไปนะครับแต่ว่าการเดินทาง หกเจ็ดร้อยกิโลเนี่ย สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวแล้วก็อายุมากอย่างผมเนี่ยมันก็ไม่สะดวกนะแล้วก็ พูดตรงเลยว่าค่าใช้จ่ายสูงนะครับ หลักหมื่นครับหลักหมื่นขึ้นแน่ๆนะครับ แต่เป็นความโชคดีนะว่าทางซุ้มจอมขมังเวทโดยท่านอาจารย์แขกลือเสาะเนี่ยฮะ ก็มีพิธีไปทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะวัตถุมงคล นาค ถ้ำนาคารุ่นที่หนึ่งนะฮะชื่อว่านาคสันนะครับ วัตถุมงคลอันนี้ผมถือว่าเป็นไฮไลท์จริงๆที่ต้องพูดตรงนี้นะครับว่าเป็นไฮไลท์ก็เพราะว่าไปทำพิธีปลุกเสกกันที่ถ้ำนาคานะครับเป็นสถานที่ซึ่งมีเชื่อว่าพลังของพญานาคอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับพิธีนี้มีชื่อว่าพิธีมหามงคลขอขมาฝากตัวเบิกบุญ หนุนทรัพย์ หนึ่งหมื่นนพเคราะห์ ถวายองค์พญานาคราช สถานที่ที่เราทำนี้ก็คือเป็นสถานปฏิบัติธรรมทิติสารารามนะครับคือถ้ำ ภูลังกาที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนั่นเองครับ คือการเดินทางไปที่ถ้ำนาคานี่ยอมรับเลยว่า เอ่ออย่างตัวผมเนี่ยอยากขึ้น หลายๆคนก็อยากขึ้น แต่เราต้องดูตัวเองนะครับว่าสภาพร่างกายเนี่ยมันพร้อมหรือเปล่า ถ้าเราฝืนดันทุรังขึ้นไปนะครับเรานี่จะกลายเป็นภาระคนอื่นเลยนะครับแล้วทีมอาจารย์จอมขมังเวทที่ไปทำพิธีปลุกเสกเนี่ยไปเป็นร้อยนะขึ้นไปเนี่ย เราไปสร้างเป็นตัวภาระให้กับคนคนเดียวเนี่ยผมถือว่าไม่ถูกต้องผมก็จึงนั่งอยู่ข้างล่างนะฮะนั่งดูแล้วก็มีช่างภาพของทีมซุ้มขมังเวทหลายคนนะฮะไปทำพิธี ถ่ายภาพ แล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอวิดีทัศน์ออกมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่อีกไม่นานคงมาเผยแพร่กันยังไงก็เข้าไปที่เพจของซุ้มจอมขมังเวทนะครับ มันมีเรื่องแปลกๆอยู่นิดนึงในการที่เดินทางไปเนี่ยคือก่อนหน้านั้นอ่ะผมดูท่านอาจารย์เป่านะฮะอาจารย์เป่ามีตังของเพจมันตสยามเนี่ยไลฟ์สดนะครับ อุณหภูมิเนี่ยสี่สิบเอ็ดองศา แน่นอนเลยครับสี่สิบเอ็ดองศาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยจอดแน่นอนเพราะเป็นโรคหัวใจรั่วด้วยเบาหวานด้วยเนี่ย ผมยังคิดในใจเลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปวันนั้นเราเจออุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศาแน่นอนเลยว่า จอดไม่ต้องแจวเลยตายแน่ๆนะครับ แต่ด้วยคือท่านอาจารย์แขกก็เมตตานะฮะก็ออกค่าใช้จ่ายให้เราเดินทางไป นิตยสารแม่นาคก็เป็นหนังสือเล็กๆอ่ะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ท่านก็เมตตาอย่างไรต้องกราบขอบพระคุณท่านนะครับ วันไปถึงเนี่ยผมไปพักจุดแรกคือที่จังหวัดขอนแก่นก่อนนะฮะสี่ร้อยกว่ากิโลเนี่ยก็ขับยาวไม่ไหวแล้วครับ พอไปถึงที่ขอนแก่นแล้วก็นอนโรงแรมธรรมดาธรรมดาฮะประมาณ ห้าหกร้อย บาทนะฮะ ก็โอเค พักเสร็จวันรุ่งขึ้นก็ตีไปที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ แปลกครับเมื่อเราไปถึงวันงานเนี่ยผมได้บนบานกับพ่อปู่นะฮะ คือปู่พญานาคเนี่ยผมจะเรียกท่านว่าพ่อปู่ว่า ขอให้เอ่อสภาพอากาศอย่าเลวร้ายอย่างที่ อาจารย์เป่าไลฟ์มาเลยคือสี่สิบเอ็ดองศาเนี่ยจบแน่ๆเป็นเรื่องแปลกนะคือ เราเช็คสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับปรากฏว่าอุณหภูมิครับเอ่อนอกจากจะไม่ร้อนแล้วมีฝนมีฝนมีพายุเข้าด้วยนะครับเข้าเต็มๆเลยบึงกาฬเนี่ย แต่ผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่า หลายๆ ครั้งที่ผมไปทำพิธีปลุกเสกกับท่านอาจารย์แขกหรือสอเนี่ย ที่ไหนบอกว่าฝนตกแม้แม้แต่ไปเปิด ท้าวเวสสุวรรณที่วัดลำทหารจังหวัดกาญเนี่ย นะครับ นั่นก็เหมือนกันครับห้าสิบห้าจังหวัดตกแน่นอน ปรากฏว่านอกจากฝนไม่ตกแล้วนะฮะ เมื่อถึงทำพิธีเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกลดด้วย หลายครั้งนะครับที่ผมเจอแล้วก็ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่มีวิชาอาคมอย่างท่านอาจารย์แขกหรือสอเนี่ยสามารถที่จะ ห้ามนะห้ามฟ้าห้ามฝนได้นะครับ ตอนนี้วันนั้นเมื่อมาถึงตัดไปที่วันพิธีที่ทำบึงกาฬอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ทำพิธีเนี่ยอากาศร่มรื่นฮะ ฝนไม่ตกเลยเย็นสบาย วันที่หนึ่งก็ผ่านไปนะครับตอนนี้วันที่สอง วันที่สองเนี่ยตอนเช้าก็มีพิธี เอ่อค่อนข้างสำคัญนะสำคัญเพราะรับเสด็จด้วยนะฮะ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยฝนตกฝนตกลงมาพอสมควรนะครับฝนตกลงพอสมควร ช่วงเย็นมีพิธีจุดเทียนนะจุดเทียน ซึ่งเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะพิธีจุดเทียนเนี่ย หลายคนก็ค่อนข้างเครียดนะเพราะว่าเย็นแล้วฝนก็ยังตกไม่หยุด แต่ผมมั่นใจอยู่อย่างว่าถึงพิธีเนี่ยฝนหยุด ก็จริงๆครับพอถึงเวลาประมาณห้าโมงเนี่ยฝนหยุดสนิทเลยและลมพัด อากาศร่มรื่นเย็นสบายครับ คณะอาจารย์ของซุ้มจอมขมังเวทนะไม่ว่าจะเป็นพ่อเพชรท่านอาจารย์แขกอาจารย์อาจารย์อ๋อบ่อทองเนี่ย แล้วก็อาจารย์อีกหลายๆท่านเป็นร้อยเนี่ยปลุกเสกด้วยสภาพจิตใจเนี่ยผมถือว่าเต็มร้อยนะฮะสบายสบายสบายใจจริงๆนะฮะเย็นมากๆเลยไม่ไม่ไม่มีวี่แววเลยว่าฝนจะมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับแปลกจริงๆฉะนั้นวัตถุมงคลที่ท่านอาจารย์แขกหรือเสาะและซุ้มจอมขมังเวทแนะนำท่านผู้ชมคือ วัตถุมงคลนาคสันเนี่ยฮะเป็นทุน ถ้ำนาคารุ่นที่หนึ่งนะฮะผมอยากให้บูชากันบูชากันนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปดีๆนะที่ผมไปสัมภาษณ์ท่านอาจารย์เป่ามีตังนะเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆถ้าอาจารย์เป่ามีตังนี้เป็นอาจารย์คารวะที่อายุยังไม่มากเป็นผู้หญิงนะผมถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเหมาซานนะเป็นผู้หญิงคนแรกนะคนแรกของสยามประเทศเลยที่มีความรู้อย่างแท้จริงเกี่ยวกับวิชาเหมาซานซึ่งผมเอาขึ้นปกแม่นาคเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าผมขึ้นด้วยความภาคภูมิใจเพราะผมเอาของจริงขึ้นปกนะฮะของจริงขึ้นปกแล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงและมีเรื่องเดือดร้อนจริงๆนะจะปรึกษาอาจารย์คารวะท่านนี้ผมผมขึ้นเบอร์ให้นะฮะปรึกษาได้นะเรื่องวัตถุมงคลนี่ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อนะฮะมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถจะปรึกปลุกเสกเอ่อปรึกษากับ ผู้ชายได้ใช่ไหมฮะผู้หญิงเท่านั้นจึงจะคุยกันเรื่องผู้หญิงได้ ท่านอาจารย์เป่ามีตังฮะพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำกับสมาชิกของนิตยสารแม่นาคแล้วก็ช่องแม่นาคออนไลน์แต่ขอนิดนึงนะครับขอให้เป็นเรื่องงานที่สำคัญจริงๆเพราะเนื่องจากท่านอาจารย์เป่าเนี่ยท่านก็มีงานส่วนตัวค่อนข้างเยอะมากๆด้วยนะครับทั้งพิธีกรรมต่างๆเนี่ยฉะนั้นขอให้เดือดร้อนจริงๆท่านช่วยนะฮะแต่ประเภทโทรมาคุยโทรมาเล่นอะไรนี้ขอเลยนะครับไม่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 สมควรนะฮะไม่สมควรนะครับ แล้วอีกคลิปหนึ่งนะที่ต่อท้ายกันไปเลยนะที่ผมจะทำก็คือ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์เอ่อ พินิจนะฮะท่านเป็นเจ้าสำนักของสำนักปฏิบัติธรรมที่เราไปทำพิธีปลุกเสกนะครับ อาอาจารย์ท่านนี้เก่งนะเป็นเป็นเป็นถือว่า ถือว่าอยู่ตรงนั้นได้นะไม่ธรรมดานะตรงนั้นได้ไม่ธรรมดานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปพบกับท่านอาจารย์เป่ามีตังก่อนนะฮะอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับว่าอะไรเป็นอะไรยังไงยังขอบพระคุณนะที่ติดตามช่องของแม่นาคออนไลน์นะมีอะไรดีๆจะมาพบกับท่านผู้ชมตลอดเวลานะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามเดี๋ยวพบกับอาจารย์เป่ามีตังขอบพระคุณที่ติดตามช่องแม่นาคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเป่าครับ
ค่ะ
ครับคุณเป่าครับเอ่อพิธีกรรมของซุ้มจอมกำมังเวทวันนี้ที่จังหวัดบึงกาฬนะคุณเป่าครับ
ค่ะ
วันแรกเลยผมดูไลฟ์สดของคุณเป่าเนี่ยอุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศา
ใช่แล้วร้อนมาก
ร้อนมากเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นถึงวันจริงครับ
ค่ะ
เอ่อทางกรมอุตุบอกว่าพายุเข้าบึงกาฬ
ค่ะ
ฝนตกแน่ๆวันแรกเรามานี่แดดเปรี้ยงเลย
ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้บอกว่าฝนตกแน่ๆ
ค่ะ
กลับมีแค่โปรยปลาย
ถูกต้อง
เกิดอะไรขึ้นกับพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ครับท่านคุณเป่าครับ
ก็พิธีกรรมจริงๆก็คือเป็นการจุดเทียนนะคะก็จะเป็นการขอขมาฝากตัวเบิกบุญหนุนทรัพย์นะคะก็ใครที่เคยล่วงเกินนะคะทั้งกายวาจาใจหรือแค่เป็นการมโนนะคะก็ จะมาจุดเทียนเพื่อฝากตัวขอขมานะคะต่อองค์นาคาแล้วเมื่อเราฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานขอขมาท่านแล้วฝากตัวแล้วองค์นาคาจะให้ ผล ผลนี่คืออิทธิฤทธิ์ของท่านในสิ่งที่คุณต้องการในทุกๆเรื่อง คุณอยากได้เรื่องอะไรเรื่องการเงินการงานคู่ครอง ความรัก เรื่องกิจการร้านค้า สิ่งที่คุณขาดหายในชีวิต ก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะมาเติมเต็มในชีวิตของท่านได้เช่นกัน
ครับวัตถุมงคลรายการล่าสุดของทางมันตสยามครับ
ค่ะ
เป็นพระพิฆเนศองค์เล็ก
ใช่ค่ะ
นะครับคุณเป่าครับ ตัวเลือกครับหนึ่งองค์พ่อพิฆเนศ
จ้ะ
สองนะครับเอ่อก็คือ พระท้าวเวสสุวรรณนะครับและสามก็คือ
ค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนทั้งหลายเนี่ยในความเห็นของของคุณเป่านะครับ วัตถุมงคลทางด้านโชคลาภอะไรวินาทีนี้ต้องหลบให้ วัตถุมงคลตัวนั้นครับ
ก็ที่จริงณตอนนี้นะ ทุกคนจะรู้แล้วว่าสถานที่แห่งนี้คือองค์นาคา ทุกคนต้องรู้จักในเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องโชคลาภเงินทองนะคะ ทุกคนจะหลั่งไหลมาที่ตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าใครได้จุดเทียนที่นี่จะต่อจะกล่าวถึงว่าที่กล่าวมาทั้งหมด ดีทั้งหมดเลยนะคะ แม้จะเป็นแม่ตะเคียนก็ดี แม้จะเป็นองค์พระพิฆเนศก็ดี แม้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ดี ท่านมีพุทธคุณท่านมีอิทธิฤทธิ์ของท่าน ดีทั้งหมด แต่ถ้าเชื่อเรื่อง บารมีขององค์นาคา องค์บารมีของพญานาคราชนะคะ ก็ต้องมาที่จุดนี้เพื่อมาเสริมดวง เสริมบารมี แล้วก็จะมีเครื่องรางนาคา หรือเครื่องรางกสันธรณีนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการกลับดวงหนุนดวง เกี่ยวกับเรื่องการดึงคนเข้ามาเป็นบริวารที่ดี เป็นมิตรที่ดี ลองนึกดูสถานที่แห่งนี้สมัยก่อนไม่มีใครรู้จัก นะคะ เมื่อ องค์นาคากำเนิดขึ้นมา ทุกคนเริ่มหลั่งไหลขึ้นมา ลองเปรียบเสมือนเป็นกิจการร้านค้าของท่าน เมื่อท่านได้มาสกะสักการะที่แห่งนี้ เมื่อท่านได้มาจุดเทียน แม้เราจะไม่ได้มาด้วยตัวเอง เราฝากดวงในการจุดเทียน หรือเราพกเครื่องรางของซุ้มจอมขมังเวทหรือของรายการมันตะสยามก็ตาม เปรียบเสมือนท่านได้ มาฝากดวงณที่ตรงนี้ พุทธคุณคืออะไร พุทธคุณคือความหลั่งไหล ทั้งเรื่องการเงินการงานบริวารจะเข้ามาในสถานที่ในดวงของคุณแบบไม่ขาดสายเช่นกันค่ะ
วัตถุเอ่อทั้งด้านสถานที่เนี่ยถ้าอาจารย์เป่ามีความรู้เรื่องฮวงจุ้ย
ค่ะ
ทำไมตรงนี้จึงเป็นศูนย์รวมของพญานาคครับ
ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหัวมังกรนะคะ ก็จะเป็นการเป็นพลังงานที่ลงมาจาก มังกร มังกรคือความยิ่งใหญ่อยู่แล้ว เป็นจุดที่มังกรลง จุดมังกรลงในที่นี้คือเรื่องอำนาจบริวารบารมีจะลงมาในที่นี้ทุกคนเลยหลั่งไหลมาที่จุดนี้ ชัยภูมิตรงนี้เลยสำคัญ ถ้าเราบูชาสักการะเครื่องรางที่เป็นพญานาคหรือที่เป็นนาคา ก็จะเป็นการดึงพลังงานดาวมาอยู่ชัยภูมิ ในที่สถานที่ที่เราอยู่อาศัยที่เราได้พักอาศัยหรือสถานที่ที่เราได้ทำงานเช่นกัน พลังงานชัยภูมินั้นก็จะ สามารถย้ายพลังงานของที่นี้มาเสริมสร้างชัยภูมิที่ท่านอยู่อาศัยได้เช่นกันค่ะ
ข้อดีของการจุดเทียนครับท่านอาจารย์เป่าอธิบายหนึ่งครับว่าดียังไงครับ
ข้อดีของการจุดเทียนนะคะหนึ่งเป็นการเสริมดวง เป็นการเบิกบุญที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะหรือบุญที่เราใช้ไปแล้วแล้วใกล้จะหมดทำให้ชีวิตเราเริ่มซบเซาทำให้ชีวิตเราการเงินเริ่มติดขัดถ้าเรามาจุดเทียนณที่ตรงนี้เป็นการเสริมดวงเราให้ แก่งแข็งมากขึ้นให้เข้มแข็งมากขึ้นดวงเราจะแข็งมากขึ้นในเรื่องอุปสรรคที่เราพบเจอแม้จะเป็นเรื่องคู่ครองการเงินการงานบริวารเราจะโดดเด่นมากขึ้นและเราจะโดดเด่นกว่าคู่ต่อสู้ที่ทำธุรกิจเดียวกับเรา
พิธีกรรมของซุ้มจอมขมังเวทหรือว่าของมันตัดสยามเนี่ยจะมีการจุดเทียนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับอาจารย์เป่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็คิดว่ายังไงทางแม่นาคออนไลน์นะครับต้องความขอความรู้แล้วก็หมายกำหนดการจากท่านอาจารย์เป่าเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ ครับผมยังไงคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับอาจารย์เป่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ